ความพร้อมของทีมเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้
ก็หลังจากที่มี ฟีฟ่าเดย์ไปสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ผมว่าเราก็ได้ปรับจูนเรื่องของการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถภาพร่างกายแล้วก็การที่จะเล่นร่วมกันได้ได้ดีขึ้นอย่างที่ทราบกันดีว่าในสามนัดแรกนะครับตัวผู้เล่นบางบางคนเราก็อาจจะมาร่วมทีมช้าหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีอะไรที่ต้องแก้ไขผมเชื่อว่าในสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่เรามีฟีฟ่าเดย์ไปที่เราเบรกไปเราได้มีเกมอุ่นเครื่องแล้วเราได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถภาพหรือวิธีการนะครับเราเราเราดีขึ้นชัดเจนนะครับก็วันนี้นะครับเป็นก็ผมก็บอกเด็กก่อนมาในตอนประชุมว่าเราก็ทำในสองอาทิตย์นั้นนะครับให้ให้ให้ดีออกมาในเกมนี้ให้ได้นะครับในการที่จะเจอกับ บี ยู ในบ้านนะครับ
มองทีมคู่แข่งอย่างไรบ้างครับ
ก็ บี ยู ครับก็เป็นทีมใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในทุกๆปีอยู่แล้วล่ะนะครับผมว่าเขาก็มีตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติอะไรเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เราเล่นในบ้านนะครับเราก็คาดหวังที่จะปลดล็อกแล้วเก็บชัยชนะนัดแรกในบ้านได้ซึ่งเราก็รู้นะครับ บี ยู เขายังไม่แพ้ใครนะครับแล้วเขาก็มีทีมที่แข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเราก็เชื่อว่านะครับการเล่นในบ้านที่มีแฟนบอลสนับสนุนเราอะนะครับก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เรานับกลับมาเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้ได้นะครับ